สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ กระโปรงผ้าขาวม้านะคะ กระโปรงผ้าขาวม้านะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นต่อนะคุณลูกค้าขารุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นต่อชายผ้านะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ ความยาวของกระโปรงตัวนี้อยู่ที่ 30 นิ้ว ความยาวของกระโปรงตัวนี้อยู่ที่ 30 นิ้ว คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะนุ่มสวมใส่เนาะเสื้อนะคะ สีม่วงใช่ไหมคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะที่ใส่อยู่นะคะ จะเป็นเสื้อผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าขาสีม่วงเปลือกมังคุดนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอกลมนะคะทรงไทยเรือนต้น คอกลมแบบนี้คุณลูกค้าขาแล้วแขน3ส่วนเนาะทรงไทยเรือนต้นสวยๆแบบนี้ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะ วันนี้นะคะเลือกสวมใส่นะคะกับกระโปรงนะคะ ที่มีเฉดสีม่วงเห็นไหมก็ใส่แบบ mix and match กันได้เลยคุณลูกค้าขาสวมใส่นะคะในวันทำงานในวันผ้าไทยได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้น ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้อนค่ะ คุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้อนนะคะซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญคุณลูกค้าคะวันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วย วันนี้นะคะเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ กระโปรงคุณลูกค้าคะกระโปรงผ้าขาวม้ากระโปรงผ้าขาวม้านะคะ รุ่นนี้คุณลูกค้าค่ะ590 บาท คุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะ นี่เลยมาลายกรน่ารักน่ารักแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ชิ้นด้วยคุณลูกค้าคะซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะนำไปมอบนะคะ ให้กับญาติผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่านะคะนางจะไปมอบนะคะ ในวันเกิดอะไรเงี้ยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าก็สามารถนำไปใช้งานได้ด้วยนะคะ แถมให้ฟรีนะ แถมให้ฟรีสำหรับมาลายกรนะคะ ผ้าพันคอขาวม้าน่ารักน่ารักแบบนี้ แถมไปให้ฟรีอีก1ชิ้นด้วย วันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อกระโปรง 590 บาท คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะ มาลายกรผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนแถมไปให้ฟรีอีก1ชิ้นด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 0890416008 คุณลูกค้าคะกระโปรงสวยๆแบบนี้วันนี้คุณลูกค้าคะมีหลากหลายเฉดสีมากๆ อยากดูอยากช็อปเพิ่มเติมอยากดูอยากช็อปเพิ่มเติมว่ามีสีอะไรบ้าง คุณลูกค้าจ๋าสแกนที่ QR code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย กับงานผ้าไทยผ้าทอกระโปรงผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อนุ่มมากใส่สบายไม่ร้อนค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลยนะคะนะไปร่วมนะคะประชุมนะคะร่วมนะคะจัดงานรุ่นอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบเนาะเป็นธีมผ้าขาวม้าเราก็ใส่กระโปรงนะคะแล้วก็หาเสื้อสวยๆที่เรามีอยู่สวมใส่ได้เลยคุณพี่คะใส่ดีใส่ง่ายใส่สะดวกหรือว่าคุณลูกค้านะคะ มีแผนท่องเที่ยวเนาะมีทริปท่องเที่ยวเดินทางคุณลูกค้าคะในระหว่างที่เราเดินทางนั่งรถนะคะ คุณลูกค้าคะกระโปรงตัวนี้ใส่สบายมากๆนะคะ ไม่ทำให้แบบว่าแน่นท้องอึดอัดท้องเลยนะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยสแกนที่ QR code ค่ะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยวันนี้ซื้อ